โอ้สวัสดีนะคะ ลูกค้านะคะ มาวันนี้เรามาดูเสานะคะ ลูกค้า เป็นเสาไม้เต็งนะคะ เสาไม้เต็งสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าหน้าเจ็ดนะคะ ลูกค้านะ ก็คือมันไม่เต็มเจ็ดดีนิดๆนะคะ เกือบเกือบเจ็ดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ยาวหกเมตรนะลูกค้านะ อ่า ยาวหกเมตรกันเลยนะคะ อ่า ที่ยาวหกเมตรจะมีอยู่สิบสามต้นนะ ลูกค้านะ ยาวหกเมตรมีสิบสามต้นนะคะ สวยๆอ่า เรามาดูการเอาเสาลงกันนะลูกค้านะ มา ตามน้องๆกันมานะคะ เอาละ มา เอาพวกเราดึงได้ พวกเราดึงได้ ทีมงานนิชาค้าไม้ครับ อ่า ดึงมาละ ดึงมาละปื๊ดนะคะ นี่คือขั้นตอนการเอาเสาลงที่หน้าร้านนะลูกค้านะ เราก็จะเล่นชักเขย่อกันแบบนี้ตลอดนะคะ ลูกค้า เล่นชักเขย่อกันนะคะ ทีมงานเรานี่เสื้อผ้าหลากสีสันสวยงามนะลูกค้าเนาะ ตอนนี้สั่งมาสีเหลืองอีกแล้ว อ้าวมา โอเคลงไปแล้วนะคะ ต้นสวยๆเลยนะคะ หน้าเจ็ดนะคะ ลูกค้า ลงมาแล้วนะคะ แล้วก็จะมีแบบ มีบัวอยู่ข้างล่างประมาณสัก อ่า เกือบเกือบเมตรได้นะคะสำหรับบัวนะคะ บัวเสานะคะ ชุดนี้จะเป็นเสาเต็งนะคะ ลูกค้า เสาเต็งหน้าเจ็ด ยาวหกเมตรมีสิบสามต้น แล้วก็จะเป็นเสาเสาสั้นนะคะ เสาสั้นอีกอ่าประมาณสิบกว่าต้นนะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้คือหลักๆเลย หลักๆคืออ่าตัวยาวหน้าเจ็ดนะคะ ลูกค้านะ อ่า กิ้งเข้ากิ้งเข้า โอเค สวยมากไอ้น้อง
เอายกไหม เอายกขึ้นนี้ป่ะ
อันนี้น่าจะหน้าเจ็ดเจ็ดเต็มหวะเนี่ย เอาหนึ่งสองสาม
แม็กเอา
เอา เอามันไม่ได้ซะแล้วแม็กอะ พี่แม็กไม่ยกซะแล้วอะ
แม็กขัดขัดให้มันลงดีๆนะ
ตัดให้มันก็ลงเหลี่ยมด้วยแม็ก
ไม้หักไม้หักเออพี่บอกแล้ว ไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไร ให้มันแล้วมันเออหน้าเจ็ดเต็มเต็มเลยนะคะ ลูกค้านะเต็มเต็มค่ะเต็ม นะคะ โอ้เจ็ดเต็มหมดเลยค่ะ ลูกค้าเจ็ดเต็มหมดเลยนะคะหกหกเมตรนี่คือเจ็ดเต็มเลยเจ็ดเต็มเลย ความงามก็คือบัวก็จะอยู่ประมาณหนึ่งเมตรนะลูกค้านะ สวยๆเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น เสาสั้นนะลูกค้าอยู่ประมาณอ่า สองเมตรนะคะ เสาสั้นอยู่ประมาณสองเมตร อันนี้ก็จะเป็นเสายาวหมดเลยนะคะ ลูกค้านะ ในรถอย่างนี้เลยนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ เสายาวสวยทุกต้นเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ อ่ะ ทั้งหมดน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดต้นนะลูกค้านะ ประมาณนั้นเลยนะคะนิชาไม่ได้นับนะ ประมาณนั้น นะคะ ลูกค้า สวยๆอย่างนี้นะคะ อ่ะ จัดได้จัดเลยนะคะ ลูกค้า ชุดนี้เดี๋ยวเรา เดี๋ยว นิชามาเหมาถูกให้แล้วกัน จัดไปอยู่ที่สองหมื่นห้านะคะ ลูกค้า สองหมื่นห้า ชุดนี้ สวยๆอย่างนี้สองหมื่นห้ามียี่สิบกว่าต้นนะคะ ลูกค้า อ๋อเท่ากับ ต้นละไม่ถึงพันนะลูกค้า จัดได้จัดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ